ย ช่องวิ่งที่ 3ศิระเชิญชมจังหวัดอุดรธานี ช่องวิ่งที่ 4ชวันวิทย์ลำพายจังหวัดมหาสารคาม ช่องวิ่งที่ 5นันทภพสมบูรณ์น้อยจังหวัดขอนแก่น ช่องวิ่งที่ 6ชัยรัตน์ชัยชมพูจังหวัดสกลนคร ช่องวิ่งที่ 7พีรพัฒน์พลวงศาจังหวัดเลย และช่องวิ่งที่ 8พิชัยภูสิทธิ์ศิริบุตรจังหวัดอุดรธานี